แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม ก็มาหาอะไรไปทำกินกันตอนเย็นนะครับผม ก็อย่าลืมครับ ช่วงนี้ก็ไปไหนก็อย่าลืมแมสนะครับผมปิดปากเดินนะครับผม
ครับวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสดแม่เหี๊ยะนะครับ เราจะพาไป ไปเดินดูกับข้าวข้างในกันนะครับผม ว่าจะซื้ออะไรไปทำกินนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ มีกันสั่นไหมเนี่ย ให้ไส้อั่ว
ก็ได้จ้ะ เอาขีดเดียวได้ปะ
ไส้อั่ว
เจ้า เอาหมูมากินแล้วดิหมูเหลือ
นี่แหละ
หน่อไม้ ข้าวแล้วอีกอ่ะ
ไปรถมึง
หนูถือ
ผักไหมเลยมึง
ช่วยแม่เลือกด้วยนะ
แตงโม กี่โลนะ
เอา3 โลเลยก็ได้
โอ้โห
3 โล
ใหญ่ ครับผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำ กับข้าวกันเลยนะครับนี่หน่อไม้นะครับหัวเท่าไหร่นะแม่
30
30 บาทนะครับ
เขาเรียกหน่อลูก
นี่แหละหน่อ30 บาทนะครับ
แกงเหนือ
เป็นแกงเหนือนะครับครับอันนี้ก็วัตถุดิบนะครับก็จะมี พริกแกงสดนะครับ หรือพริกขี้หนูนะ
พริกขี้หนู
ครับแล้วก็กระเทียม ใบชะพูนะครับ แล้วก็ หน่อไม้นะครับผม แล้วก็พริกกะปิ ปลาเรือใบ
มิวทำไรนู่นน่ะ
เด็ดคั่วพริกครับผม
พี่มิวเด็ดโคพริกนะฮะ
ระวังไว้
อันนี้ก็ชะอมนะครับผม อันนี้ก็มีกระเทียมนะครับหอมแดงแล้วก็พริกนะครับแล้วก็กระเทียมนะฮะ
ครับผมก็ เพิ่งย้ายมานะครับเครื่องครัวเลยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ไม่มีครกนะครับผม ต้องทำแบบนี้นะ นี่ทำเป็นพริกแกงนะครับผม แล้วก็จะใส่กะปิลงไปนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า
ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ อันนี้ปลาร้าทางภาคกลางผมนะฮะ อร่อยกว่าทางเหนือครับผมปลาร้าผม
รู้สึกพริกยังไม่แตกเม็ดเลยนะ ใช่ไหม <laughs> มาเป็นเม็ดเลย
ไหนเขาเรียกแกงป่าลูก
หอมนะครับ หอมฉุยเลย
อย่าลืมเห็ดด้วย
เห็ดแต่ตอนจะสุกแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเละเกินตรงนี้ก็จะเป็น
ใส่เลยนะ
ชะอมและชะพูนะครับ นี่จะเป็นเห็ดนะครับ
อืมหอม
อร่อย ครับก็เสร็จแล้วครับกับข้าว ก็มีประมาณนี้ครับน้ำพริก2ถ้วยนะครับ แล้วก็ แกงที่เราทำ แล้วก็มีไส้อั่วผักต้มนะครับผม กินข้าวด้วยกันครับผม
แกงมะเขืออะไร เป็นไงกัน
เนี่ยตัวจับมันนี่ก็ถูกหรอก
อืมอร่อยจริงอร่อย
แต่ภาพไม่ชัดไง
เหมือนเผ็ดอ่ะ เผ็ดไหม
มันบอกเผ็ดมาก
เผ็ดปะ
อืม
คนเหนือมันติดแค่ไหน ทำเอง อร่อยฮะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็ฝากผลงานคลิปนะครับ จะลงไม่บ่อยนะครับ พรุ่งนี้จะไปหาตกปลาดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ